สวัสดีครับ มาต่อกันนะครับ วันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง ปี หกสิบเจ็ด ครั้งที่ สามสิบ EP สอง บทที่ ห้า เอฟ บี สิทธิชัยพันธะรหัส สองสองสาม บทที่ ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติ กัปปิรวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกข ภิกขุสังเค นะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสะหิจะ โลกธาตูหิเทวตาเยภุยะเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัฏฐโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกา นังเทวนัง เอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหรติ กะปิ ระวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพ เหวะอรหันเตหิทัสสหิ จะโลกธาตูหิเทวตาเยภุยะเยนะสันทิปติตาโหนติภวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะ นะ ยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสัง กะมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโส สัมมินชิตังวาพาหัง ปะสาเรยะปะสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะอะวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัน ตราหิตาภควโตปุระโตปารุ ปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภิอภาสิมหาสมโยปะวะนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังนักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัฏฐโขอปราเทวตาภวัน โตสันติเกอิมังคาถังอ ภาสิตตระภิกขโวสมา ทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะ มะกังสุ สารถีวะเนตตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัฏฐโขปะ อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เชตวาลีขีลังเชตวาปาลีคัง อินทขีลังโอหัจจะมะเนชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมะตาสุ ทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโขอปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคาตาเสเจเส นะเตข มิตสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายัง ปุริปูเรสันติติ อัฏฐโขภควาภิกขูอามันเตสิ เยภูยะเยนะภิกขเวเททะ สู โลกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะ ภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเว อะเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเอ อะเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคะตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกขิสสามิภิกขเวภเทวกายานังนามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิ กะโรทะ ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโต ปัจจัตโสสุงภควาเอตทะ โวจะสิโลกะมนุกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยติสตา คิริทัพพรังปะหิตตาภ สมาหิตาปุถูสีหาวรัสสัตลีนาโลมะหังสาภิ สัมพุโนโอทามะ ตมะนะสาสุทธาวิ ปัสสันนมะนาวิราภิยโยปัญจะสเตยตวาวะเนกาปิระวัฏเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเคสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมักกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสตมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเก สหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเก นันตมัทธขุงทิสาสัพพาภุกา พุตาอะหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวิขิตวานะ จักขุมาตะโตอามันตยิสัทธา สาวกาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุ ปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภูมากาปิระวัฏทวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง อิจเจเตสะ ละสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง ภูมิพิโรราชคหิโกเปเวปุลลัสสะนิเวสนังพิยโยนังสตสหัสสังยักขานังปิยิ ปะยิ รุปาสติภูมิพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชา ทะตะรัตโถปสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโว อินท นามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัน ยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง ทักขิณัญจะทิสัง ราชาวิรุฬโห ตัปปะสาสติภูมิพันธานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสัง ราชาวิรูปักโขปะสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินท นามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง ตุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัพพะสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง ปุริมะทิสังทระทโถทักขิเนนะว วิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมานาอัตถังสุวะเนกาปิละวัฏฐเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัญจนิกาสถามายากูเทนตุเวเทนตุวิตูจะวิตูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมุนมินทุมันทุจะปานาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะ มาตริจิตตเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจ สิโข เจวะติม มะพะรูสุริยวัสสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาลาสหัตตัสสกากัมพลัสสะตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวโนมหานาโคโสปาคาสิมิติงวนัง เยนาคะราเช สหสาหรันติทิพาชะ ทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหาสยาเตวะนะมัชฌะปตาจิตรา สุปันนาอิติเตสะนามังอะ ภยันตทานาคราชานะมาสีสุปันนะโตเขมะ มะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิสุปัน หยันตานาคาสุปันนาสระนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตาภาตะโรวาสวัตเสเตอิทธิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานะเวขสาเวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามะกาสันในหิตวาภริงเสนังราหุพัทธมุปาคะมุงสมะโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสิมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโย ตะทาคะมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะ ยะสมา ยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเต ทะสัทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง เวน ทูจะเทวาสหลีจะ อะสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทะพลาหกาวะสูนังวาสโวเสโถสโกปาคะปุรินทะโท ทะเสเตทะสัทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัค คิสิขาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อัสสุตาจะอเนชกาสูเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนหะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง สมานาส มหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารคา มหาปารคาอาคูเทวายัสสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหะโอทาตะ ตะไคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักข นาสุธามัตตาหาระคชามิสกายะ จะยะสัสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสติสเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะ ยะสัสสิโนลัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมา นรติโนอาคูจะอัฏฐาคูปรินิมมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สทิสาสหปวุฒ ชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทธิมโตสหสนังกุมารโรติโสส จะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพรัมมโรกานังมหาพรัมมา พิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโส ทะเสถะอิสราอา คูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชชะโต อาคาหาริโต ปะริวาริโตเตจะสัพเพ อภิกันเตสันเทเทเวสพรัมเม มะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกัน นะหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะทะพันธะทะ ราเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุญจิทะโกจินังอิติตัตถะ มหาเสโนกัต กันนะหะเสนังอเปสยิ ปานินาตะระมาหัจจะสรังกัตวานะเพระวังยะถาปารุสโกเมโค ฐะนะยันโตสวิสุโกตถาโสปุจจะทาวติสังกุโท อสยังวเสตัญจะ สัพพังอภิญญายะวะวักขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสัตสุตวาทัต พุทธัสสะสาสนังวีต ราเคหิปกกามุงเนสังโรมัมปิ อินชยุงสัพเพวิชิตสังคามา พ ยาตีตายะสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ